เอาบางมันจะเห็นอยู่บ่
เห็นสบายดีจ้ะพี่น้องทุกคนมากินข้าวเลยพี่น้อง
อืม
สบายดีจ้าปา
ป้
จนสั่นมือ
ลุ
า พากันหิวแห้งหิวหิวหิว
หิวข้าวจนสั่น
ล้างได้มือทอง
อะไร
เอ้าข้าวนี่
หิวข้าวจนสั่น ตำนี่น่าจะแข็งพด
เนาะ ป้าตำจังบ่มีน้ำมีนวลจะบอก
ไอ้น้ำใส่ในลวกบ่
ซื้อเขานี่บ่แซ่บพี่น้องก็คือเฮ็ดเอง
อืมเนาะ
อืม โลกเองของแซ่บ
กินผักกระเดากับตำบักหุ่งครับ
เอาเอาแซ่บก็ได้
แซ่บผักไก่ห่อนๆ
ผักชีก็แซ่บได้ครับ
อืม ได้ของป้อม ของป้อมเขาปลูกแล้วมันอยากเน่าไว้บ่คือของเขาเอง
ไอ้เกียวก็กินบ่ไอ้เกียว
เขียน
อืมมันก็ทิ้งเข้าปากบ่เนาะ
มื่อนี้ดีใจได้กินข้าวแซ่บได้มีข่าวดี
ข่าวดีพี่น้องมื้อนี้
อืมบ่บอกแล้วข่าวดีช่องให้น้องไป
ผลสำเร็จเฮา
ผลสำเร็จ
สุดยอดอยู่เฮากับน้องมวย
อืม ดีใจแห้งอะไรมันน่ะ เนาะ
ยิ้มเป้ยบอกกับมาโซ
เอาหน่อยเนาะ
ดีใจไปเรียนบ่ฮอนเงินเป็นไงเป็นว่านะ
อืม คักแห้งอะไร
งานเฮาสำเร็จเรียบร้อยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
มีแห้งเงินยอดเนาะ
มีแฮงครับ
อืม
ทองยกเข้ามาทอง
กินแล้วนะ
เออ ยกมาเจ้ากัน
อืมอืม
มาผ่านครับ งานกัน
ตำหูบ่อยากเผ็ด
โอ้แซ่บตำหงพี่น้อง
มักเผ็ดหาวมีบ่ใส่
บ่ต้องเอาเฮ็ดเองเนาะถึงแซ่บเนาะ
อืม
มันเป็นข้าวเช้าได้พี่น้อง ถ้าหิวบ่ทอง
ใช้ของข่อยเลยเกี่ยวแล้วอืม
หิวจนมือสั่นเลยเนาะ ไปจับกับบาดกันมากินข้าว
อืม
มันบ่บาดปากของ
อืม จีกออกแล้ว
ง่วงนอนนี่เนาะ
อืมอืม
ยังแล้ว
ใครแน่เนาะแน่นอนเลยเนาะนอนโดนๆในรถฮะ
รับอยู่ว่า
มันเย็นเนาะท้องเนาะ
เอาน้องอันนี้ฮะ
เข้าห้องน้ำอืม
อุ้มให้คิว เฮากับอานันอานันข่อยกับสมวยเลย ปุ่นเขาในปุ่นน้องมวยเนาะ
อืม
เอาเถอะ
นอนโดนเติมมันเย็น
รวมรวมเนาะ
อืม โทษ
เบอร์เราเฮากับมีเบอร์อัน เรากำมาทุฮะ
มี อันนั้นโทรใส่ประตูจะไหนโทรเอาเว้าข่าวดีฟังก่อน
อืม เนาะอืมอืมอืมแม่นเลย
เนาะ
ดีใจเลย
อืม
โล่งหมดเลย อืม เอา
แซ่บปลาทอดใหม่นะ
ไม่มันแล้วขอยเอาห่อนๆแล้วขอยเอา
มันหอ อืม
<coughs> แซ่บได้ปลาเนี่ยมันมันมวย
มัน
กินไหม
ปลาเขาซื้อมาแต่อันตอนไปกับนั่นนะ
ปลาเวียดนาม
อืมโลอยู่พุ่นนะโลสามสิบสามหาหน่อยเนาะ
ปลาแมงก็
ปลาสลิด
มาไหม แขวคือคนนะ
ก้อยกับว่าปลาสลิดเขาเอิ้นจะเอิ้นปลานี่ก็อมติมาตะอย่างนี้นะ
แค่ละเม็ด
เออจาระมิด
อืม
อืม
แขวมันคือแขวคนเลย
เออแหลมๆคือแขวหนูเนี่ย ปลานี่เจาะกินหอดตะปูผู้
อืมมันกิน
แขวมันแหลม
คือแขวคนแขวเนาะ
เนาะ
อืม
แหลมหอดแขวคน โอ้ย เฮ็ดก็ดีแห้งสิแซ่บตะมงในกะยั่ว
บ่นัวบ่ในเลยบ่เอ้ย
บ่นัวกะยั่วใส่น้ำปลานำ
แสดกมันมันอึดแถบ่เนาะแสดกเนาะยอดเองฮะ
เนาะ
ฝรั่งสิบห้าพัน
เขาบอกเจ้าฮะ เขาลงไปตามกันนี้
เคยเฮ็ดเนี่ยได้คือรสแซ่บ
แซ่บแบบนี้เนาะ
อืมเฮ็ดเองอะแซ่บพี่น้องเอ้ย
แม่นความได้
จางจางจืดจืดบ่แซ่บก็บ่แซ่บบ่นัวก็บ่นัว
เออน่ะ มามามา
เอามาเป็นกินข้าวเป็น
มามาใช้รถได้จันปิ่น
ต้องเป็นมาพอดีเลย
ฮะ
ย่างข้างเลย
รถได้สกูตเตอร์เด้
แล้วหลอกเฮือนเราอย่างมา
ใครหลอก
ปะติง
หลอกอีแหละ
เราบ่อยู่เฮือนเราไปหมก
อืม
มึงย่างมาติ
มาหลอกดุแท้
โอ้ยแม่เราอันไปหมกสองสามมื้อแล้ว
เอา จักว่าเดี๋ยวเราไปบุกเขาทำมือ
เราไปเที่ยวมีแต่ลูกเราอยู่เฮือนลูกเราไปเวียกเบิร์ดเลยเขาหลอกกระเจไว้
อ้าว
ก็แจ้เฮือนเขาเพิ่นเอาเขาไปจอดอยู่เฮือนเขา
เออ เนี่ยเราจะได้รถมาขี่จับอันนี้
ย่างไหม
ตอนแรก
ตัวเล่นไปอัน มา
มาได้นังปิ่นเลย
สามีทองตามมากับปาน
เอออีท้องให้แซ่บกว่านี้อีก
เนาะ
ฮะได้มาจมอีกไหม
โอ้ยห่าแล้วเลย
ใกล้ๆหันปลาเผา
ชื่อบ่แซ่บเลยห่าพี่น้องอ่ะ
ไปหัน
มันบ่สะอกสะใจ
ธนาคาร
เราหมวยมันบ่สะใจเนาะ
อืม เฮ็ดให้มันซาใจเอาจนว่าขี้ชกเงินบ่เป็นอะไร
อืม อันนี้เฮ็ดไอ้แงะอยู่มันก็ได้ขายเนาะเฮ็ดนี่ก็
จะนะครับไปกิน นั่นนั่น
ตำทะเลฮะ
ชาเขียวเย็นๆตามทะเลครับ
อืมยากอยู่บัดนี้
อยากเนาะ อืมมันยกที่เผาขึ้น
โอ้
จะแบบมันแห้ง
นะ
คิดว่าถ่ายคลิปเสร็จแล้ว
ได้อยู่เลย
ถ่ายได้ล่ะเด้อ
สบายดีพี่น้องไหมลูก
เอ้า แม่เนาะ
เห็นอยู่เห็นเห็นเห็นเจ้ามาจับเข้ามาเพีย
ยับมา อืม
เดี๋ยวมา
สบายดีจ้า
เห็นลูก
เห็นบ่
เห็นเขาเอาน้ำบังไว้ซื่อ
อืม
เอาข่าวมา
อืมข้าวน่องหันอย่าถิ่มเด้อมันบ่อิ่มตอนเช้ามันกินเบิดครึ่งหนึ่งเลย
มันบ่อี
เอากับมันบ่อิ่มมาดิ
นี่
เห็ดน้อยผมบ่จัก
มา มันกินหลายแบบตุ้ยอันนี้
บักตุ้ยนี่ได้
อืม เนาะท้องมันมุมใส่มุมใส่
แต่เสือมันกินบ่เบิด
ว่ามันเบิดมันกลายโมงมันเห็นหน่อยมันก็บ่อยาก ก็เอิ้นป้อนข้าวบ่เป็นเวลา
อืมมันปลา
อะไรในหมากกะทินไปเบิดแล้วเฮ้ยบ่แม่นมันกินแล้วบ่
เออเอ้าย่ำอยู่ได้ฮะ
อาการโวยอาการโวย
ย่ำอยู่มวยเออเข้าหมดเลย
นี่ออกเลย นี่เลย เอาออกไหม
อืม ออกไหม
ก็เห็นเลยนะ ผมก็
นี่แหละปีมันน่ะ นี่นี่นี่
กินรสกินรส
ไอ้แซ่บนะ
แซ่บบ่เตี้ย แซ่บบ่
แซ่บแล้วหิวนะทอง ข้าวเช้าแล้วเลยพี่น้องนะ เอามาเอาเงินเอาไปคิวเอาย่ำอยู่เลย
อย่าให้มันกลัวเอานี่ให้มันพักเนี่ย
อืมผักแห้งอ่อน
เอาในมันออกไหม
เอาออกแล้วดินาย
หยาบอื่นแล้วเป็นในมาเป็นไข่ได้
อืม
อืม
มันจะคาคอนี่
อืม
ปลาแซ่บเลยกินลูกกิน ยุบในท้องเอ้ยเสียดายมัน ยุบกินรส
อืม
เนาะมันให้มันเบิดนะเขาซื้อเงินสิบห้าพันพอ
สิบห้าพันกูเฮ็ดเองเด้ ยวกยวกกินกันอดว่านนี่กัน
เนาะ
แซ่บแซ่บ
อืม
มาหุงซับซับแล้วก็อืม
ห่านได้เลย
ห้านปลาเผาใกล้ๆห้านใกล้เซเว่นนี่มาอันนั้นใกล้แถวสวรรค์หมานเลย
อืมที่มันมัดในห้อง
มีแต่เพชรอย่างเดียว
มีแต่เพชร
เล่มเนี่ย
มีแต่น้อยมีแต่เพชรอย่างเดียว
แซ่บ เพชรอย่างเดียวบ่นัวบ่ในเลย ไม่ไหวคอยเว้าอยู่ด้วยคอยอยากหายอยู่
จมได้เลยเอาเงินซื้อเห็ดแซ่บให้กระบอก
อืม สิบห้าพันพี่น้อง
มันเหี่ยวไปนะ
ใช้ได้เงินเนาะ
ผักกี่มันตำแซ่บเนาะ
บอกซื้อในห้างเลยก็ดีห้างเลย
ตลาดเนาะ
อืมตลาดนะ
เห็นหัวบัวเห็นยังไงมันเอามากินกับ
อืม ให้เขาหยวกให้เนาะ
อืม
เอาซิมเอาเองเลยขายเลยเอาใจคนเนาะ
แม่นเหรอ อืม
อืมมึงพนมาซื้อห้างอีเนี่ยมันเหมือนว่า
เอาก็คิดว่ามันแซ่บขึ้นแต่เก่า
ข่อยว่ามันบ่แซ่บ
เดี๋ยวนี้ให้งวยแตก
เล่มกระดูกมันแซ่บ มันมันเลยแถว ช่องไปเอาน้ำมากินก่อน
น้ำเย็นด้วยในตู้ฮะ
ล้างมือจน
กินน้ำเย็นบ่
น้ำเย็นนะ
ในตู้เย็น
ล้างมือ ล้างมากินก่อน
น้ำเย็นในตู้เย็นไหนมันไปใช้อะนะ
ไปล้างมือ
จะล้างมือ
อืม
จะล้างมือ เอาน้ำมากินไปหน่อย นอนยังบ่อยากนอนบ่ซะ
ปูปลาก็มีในตู้เย็นลืม
บ่บ่บ่อยาก
โอ้ปลาซิว
เดี๋ยวต้องให้ให้ชงกิน ออกมาเลย
มันบ่อยากบ่อยากมันมากินเนาะ
แซ่บไหม
อืมปูปลาซิว
อืมก็ไปจะแซ่บอยู่ได้
อืม
ลองมาคุยกัน
ปลาซิวเอาขึ้นมาใหม่ๆเต้นดูดุกลูกเลย
เพชรจุ้งเรื่องเสียงหาเรื่อง
อืม
หา ลงเฟซอยู่ไปอนาภัยครับ มันเป็นน้องไผ
บ่ชินน้องบ่แม่นน้องในกันกล้องขัวขัวอยู่พุ่นทางบ้านเท่ากันไฟ ห่วยใหญ่ห่วยใหญ่
เอาของ อืมว่า
ขัวห่วยใหญ่
เอาของกินอยู่ตู้เย็นออกมาเด้อ
มันบ่ฮู้ดอกอีปิ่นไปเอาละปิ่น มันพูดถุง มันหลายมันตู้เย็นมันยุกมันยะเนาะ
เนี่ยขอตา
กินเลยท้องมันก็ปิ่นเอามันหูว่าหูปลากินเลย ออกมาทงหูปลาเหรอ จะโตไว้ช่วยอยู่ ก็มางาม
เอามากินเอามาแบ่งกันกินเนี่ย
อืม
มือว่างในรถนี่
กินแล้วนะตักเอาแล้วนะ อยากข่าวแห้งกินใส่กินใส่แค้น
หิวเลยพี่น้องเอ้ยเออเขาเจนแค่ ไปกัน
อย่าว่าสั้นว่าซี่เด้อพี่น้องเลยกินหลังใส่ได้ค่าลูกน้อย
แบ่งเด้อแบ่งลงนี่ล่ะ
บ่ได้เปื้อนเด้อใส่ถุงดีบ่ดี ใส่ถุงมันบ่มีกิน
เออลืมเอาบ่วงมาตัก
บ่ฮู้
นั่นน่ะ บอกวิธีไว้ของกินน่ะ
เอาไปเอาบ่วงไหม
เขาอยาก เขาอยากข้าวแล้วเขาเอาบ่วงมาตักเอาเฮาบ่ายกับข้าวเป็นโตเป็นโตมันแซ่บปลาซิวปลาข้าวยามนี่มันมันเนาะปลาเนาะ
บอกไว้ อืม
ยามข้าวใหม่ ละวานให้บาทเดียวนึง
มันใช่ปลาเนี่ยกัน
ละวานบาทเดียว เขาเอ็มเขาบ่ได้กินแต่ปลาในละเบื่ออยู่ทางค่ายเราหลายบ่หลายทางชายแดน
บอก
เออ
อืม
ปลาอีหยังก่อนหน่อย
เออนะอันนั้นได้เพิ่นคอมเมนต์มาใส่ข่อย มาเด้อมากินแบะเพิ่นว่า
อืม เบิ่งคลิปเจ้าได้น้องชายเฮา
บ่
เออ
เอาดิ
มานั่งนั่นนี่ก็เบิ่งแต่คลิปเจ้า จบเลย
โอ้ความเนาะ
อืม
พอบ่
เบิ่งคลิปก็อันนั้นให้แน่กดไลค์ให้แน่
พอก่อนบัดอยากกระตักเอา กดกดตีจะบอกเขาเบิ่งกด กดโลดปับ
มันอยู่บ้านบ่เด้อจ้ะ
ไผ
เอ็ม
จังว่าเด้อ
เมื่อบ่
บ่นะเราก็อยู่เฮือนเราไปการเราติ
อ่าไม่ใช่ว่าการเราอยู่พุ่นอยู่
เราไปเบิกเงินเขาการเงินฮอดมือแล้วเขาลงแบกเงินไป
เดือนหนึ่งไปเดือนหนึ่ง
เออเดือนหนึ่งก็ไปเดือนหนึ่งอ่ะบ่เอ
ไปไล่เงิน อืม
อ
ไปไล่เงินไปไล่บัญชมบัญชี
อืมเราก็เป็นนายผู้หนึ่งฮะ
เราก็นายนะ
อืมใช่ป่ะ
บ่แม่นอันอันนั้นนะ เงินออกเงินเข้าบัญชีอันนั้นการก็อยู่ในของการใหญ่ในสวรรค์เราก็ไปได้
เย็บกระตุกเข้ามาแล้วนะเออมันจัง อะไรมันเสียงจริงงอยลงแบงมันขึ้นเลยงอยลงงอยลงเลย
ปิ้นโทรศัพท์เฮาเมื่อยแล้วเด้อ
แล้วเรา
สั้นเอาเจ้าก็
ลาไปก็เด้อพี่น้องเด้อ
สั้นเด้สั้นให้เห็นกับเขา
พอกันคลิปใหม่
บ๊ายบาย